โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ โอ้โห กว่าจะได้ ID กลับคืนมานี่คือแบบนานมากนะครับ เกือบเดือนอะประมาณ 3 อาทิตย์นะครับ GM กว่าจะปลดแบนให้นะครับ โอ้โห รอจนเหงือกแห้ง แล้วพลังแต่ละคนแบบน่าจะไปไกลมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพลังแต่ละคนกันดีกว่า ว่าเขาอัพกันไปถึงไหนละ โอ้โห อัพกันไปไวมากนะครับ อันดับตัวละครสุดแกร่งก็ยังอยู่อันดับที่2 โอเคครับ ก็ถือว่ายังไม่ไกลมากนะครับ เดี๋ยวไปดูอันดับลานประลองกัน ว่าจะล่วงไปอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ก็ยังอยู่อันดับที่6นะครับ อันดับลานประลองไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทีมปีศาจผมเนี่ย สู้จีนอตไม่ได้นะครับ แต่ที่ผมไอ้นี่ก็คือไต่เขาฝั่งปีศาจนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปทวงอันดับ1คืนกันดีกว่านะครับ คือยุง5ดาว 5 ดาวม่วงเนี่ยโกงมากนะครับ เพราะว่าไล่โจมตีตั้งแต่เทิร์นแรกละ โบลิบัสเขาอันติมา แล้วยุงก็ไล่โจมตี ดูสิครับ ยุงผมยังไม่ทันทำอะไรเลยตายไปละ แต่ยังดีที่เหลือโบลอสน่าจะได้เตะยุงเขานะครับ ฟินิกผมก็ตายไปละ โบลอสผมอันติ ยุงเขาตายไหม โอเค คือยุง5ดาว 5 ดาวม่วงเนี่ย โคตรโกงเลยนะครับ ไล่โจมตีแต่ละทีนี้คือมีตาย แบตจะหมด ไม่ได้ชาร์จเลยนะครับ โอเค ฝั่งเขาเหลือ2ตัวละ น่าจะชนะได้นะครับ เทิร์นที่3นะครับ โบลอสผมอันติ ใส่เกียร์โลเขาน่าจะตายนะครับ อัพ โอเค เหลือด้วงตัวเดียวละ โกเคสึผมเนี่ย จะ ulti ไม่แรงแล้วนะครับ เพราะว่าได้เปลี่ยนมาเป็นสายแข็งเต็มตัวละ ใส่แต่ของเลือดให้นะครับ ไม่มีของ damage สักชิ้น turn ที่ 4 นะครับ โบลอสผม ulti จะปิดฉากด้วงได้เลยหรือเปล่า ตูมโอเคครับ แล้วผมก็ชนะขึ้นมาเป็นอันดับที่ 1ไต่เขาฝั่งปีศาจเหมือนเดิมแล้วนะครับ นึกว่า จะสู้ใครไม่ได้ซะละ ไม่ได้เข้ามาเกือบเดือน แล้วมันก็จะมีระบบอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็คือ rune แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ว่ามัน ทำอะไรได้บ้าง ใช้ยังไง เดี๋ยวไปศึกษาทีหลังนะครับ ตอนนี้ก็คือต้องรีบฟาร์มของนะครับ ตามให้ทันคนอื่น แต่ก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ